Thailand Barber Cup twenty twenty-four. B K K CUTZ.
ตึงตัวตึงๆอ่ะอยู่ในนี้เยอะไม่ว่าจะเป็นใครไม่เคยเจอพี่บิลลี่นะ
ที่จะนอน
วันนี้ขอถ่ายรูปแบบขอลายเซ็นมาได้แล้วนะ
แล้วไม่จีบนะเจอพี่บิลลี่นี่ต้องเข้าไปจีบ
ที่ตึกแดง
ตอนนี้ร้อนอยู่
แกก็ แกก็
แชมป์แชมป์อยู่แล้ว
เปล่า ไม่โดนครับ ไปต่อแถวได้ครับ
สามสองครับ
โอเคเริ่มค่ะ อันนี้ให้ทายว่าเข้าหรือไม่เข้าคะ
หมดเวลา
เข้านะคะถูกต้องค่ะ อาคาเกมที่สองนะคะ
ช่างภาพเก่า
ค่ะ
ได้พร้อมกันใช่ไหม
ช่วยกันเล่นก็ได้ช่วยกันเล่นก็ได้ช่วยกันเล่นก็ได้ เออเกมจะมีทายชื่อนักฟุตบอลทายโลโก้ทีมฟุตบอล แล้วก็จังหวะเข้าประตูเอาเอาเกม เลือกได้เลยทายทายทายฟุตบอลได้เลย
ใช่
ค่ะช่วยกันได้นะคะ
โอเคพร้อม
รู้เลยครับว่าสามสี่
มันไม่น่าจะสลับ น่าจะ
ผู้ชนะครับตัดสินด้วยการเตะลูกโทษนะครับ
ถ้าไม่เข้านี่รู้สึกยังไง
เข้าหรือไม่เข้า
อันนี้มันต้องคนเดียวหรือทุกคน
ช่วยกันได้เลยค่ะ
โยโย่
ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าถูกต้องค่ะ ไม่เข้าค่ะ
มอบรางวัลให้หน่อย
ต่อไปนะครับใครอยากดู
แล้วก็รางวัลต่อไปนะคะเป็นเสื้อยืด Limited Edition จากเจมสันเลยค่ะ เอ๊ะสวัสดีค่ะสุดหล่อ ไม่ค่ะสุดหล่อ สวัสดีค่ะสุดหล่อ หล่อชื่ออะไรคะ อ๋อโสดโสดไหมคะ อ๋อ แค่เลยนะจำไม่ได้เลย แจ็คนะคะพี่แจ็คพี่แจ็คคะ ไปด้วย โอ้ยจะจะเราเล่นเราเล่น วันนี้นะคะเรามีคำถามง่ายๆเกี่ยวกับฟุตบอลนะคะ มาถามพี่แจ็คค่ะ น้องนิ่มคะเป็นเกมอะไรเอ่ย เป็นเกมทายชื่อนักฟุตบอลนะคะ ตามนะคะ นักเตะในดวงใจ คือใครไม่รู้จัก ไม่รู้จัก เออ รู้จักแต่เจมสันค่ะ อ๋อ ถูกไหม อ่า เย้ ถูกต้องค่ะ ใครนะ ใครวะนะ เขาเอาจริงว่ะไม่ใส่เสื้อเจมสัน พี่แจ็คคะขอทราบสโลแกนของเจมสัน เจมสัน
ช่างทิวช่างทิว อะไรครับเนี่ยกราบช่างทิว ธีระนะครับ ไปเชิญครับ ยูจีแดงเดือดสนาม เอ Unlimited กับ Free Barber นะครับสนามนะครับจะเข้าไปสู่รอบชิง
ทีมหน่อยพี่
เอาแรง